เอ้ยอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรออีกแล้วแม่นาคพระโขนงอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่ดูเคยดูไอ้แดงพระโขนงเคยดูทิดน้อยเคยดูหลายๆเรื่องแต่ทีนี้เวอร์ชันนี้ก็คือแตกต่างกัน
พี่หม่ำมาทำมาเยอะโดนซะมั่ง
ต้องไปดูเรื่องนี้เลย ว่าผมโดนอะไรบ้าง
ช้าๆยกขึ้นไปคัดโอเค
สุดยอดที่สุดแล้วไอ้
มันไม่ใช่แบบว่าล้างแค้นมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันเป็นอะไรที่มันน่ารักแต่มันเป็นอะไรที่มันน่ารักแต่มันเป็นแต่มันเป็นอะไรที่มันน่ารักบางทีเราก็สงสารเขาอะ
ได้ยินว่า comeback สามคนเต็มเต็มเรื่องเลย
อ่า
เราสามคนจะอยู่ในอารมณ์ของคนในกองถ่าย
แบบบรรยากาศพาไปด้วยถ้าเราไปตั้งใจอะบางทีมันมันก็ไม่ได้ไงเพราะมันต้องทีเดียวไง
แต่ละบทบทอะไรมันก็ไม่มี fix มากมาย
เรื่องนี้พี่หม่ำแทบจะแบบ
ไม่ได้พูดด้วยมั้ย
ไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ต้องมีบทของพี่หม่ำเลยคือแบบตรงนั้นแล้วก็ใส่ตรงนั้นเลย
เราสามคนอยู่รวมกันเนี่ยแน่นอนความบันเทิงเกิดขึ้นรอยยิ้มเสียงหัวเราะเกิดขึ้นไปดูนะฮะผมว่ามันมีแต่รอยยิ้ม
ก็คลายเครียดนะผมว่าฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนครับ